อาณาจักรศรีวิชัย ศูนย์กลางอยู่ที่ไชยาพุทธศักราช 1202 ราวพุทธศตวรรษที่ 18 ในช่วงที่อาณาจักรฟูนันล่มสลาย ได้เกิดอาณาจักรขึ้นใหม่ไล่ๆกันมาเช่น ทวาราวดี ล้านนา ละโว สุโขทัย ศรีอโยธยา และอาณาจักรศรีวิชัย จีนเรียกชิลิโฟชิหรือคันโทลี่หรือโคยิง เป็นอาณาจักรโบราณที่ก่อตั้งโดยราชวงศ์ไสเลน ที่อพยพจากอินเดียใต้ เข้ามาพร้อมกับพ่อค้าที่มาทำการค้าขายกับคนพื้นถิ่น ประชาชนนับถือศาสนาพราหมณ์และฮินดู ศาสนาอิสลาม ศาสนาพุทธนิกายมหายาน พุทธศาสนาลัทธิมหายาน ชอบสร้างรูปเคารพเป็นพระโพธิสัตว์ อาณาจักรศรีวิชัย ตั้งอยู่บนดินแดนสองฝั่งทะเลของดินแดนที่เป็นแหลมมาลายู ถือว่าเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจอยู่ทางด้านหมู่เกาะในทะเลจีนใต้